ข้อ สอง แนวทางการสำรวจโครงการในตลาดอสังหาริมทรัพย์ การสำรวจโครงการในตลาดอสังหาริมทรัพย์ เป็นการสำรวจเพื่อหาแนวทาง โดยใช้องค์ประกอบการวิเคราะห์ เช่น SWOT การวิเคราะห์ SWOT SWOT ย่อมาจากคำว่า Strength Weakness Opportunities และ Threats Strength หรือจุดแข็ง คือความสามารถและสถานการณ์ภายในที่เป็นบวก ซึ่งนำมาใช้ประโยชน์เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้ Weakness หรือจุดอ่อน คือภาวะที่เป็นลบหรืออ่อนด้อยภายในองค์กร ซึ่งควรได้รับการแก้ไขเพื่อให้โครงการบรรลุความสำเร็จ Opportunity หรือโอกาส คือปัจจัยภายนอกที่เป็นคุณเอื้ออำนวยให้โครงการบรรลุวัตถุประสงค์ Threat หรืออุปสรรค คือปัจจัยภายนอกที่เป็นปัญหาและขัดขวางไม่ให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ การวิเคราะห์ SWOT เป็นปัจจัยแขนงหนึ่งที่เน้นในเชิงคุณภาพ และจะประสบความสำเร็จได้จะต้องมีปัจจัย คือมีข้อมูลเพียงพอเพื่อประกอบการวิเคราะห์ การมีส่วนร่วมขององค์กรเพื่อหาแนวทางการพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เกี่ยวข้องในการทำ SWOT Analysis เพื่อให้ได้ผลการวิเคราะห์ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง จุดแข็ง บริษัทร่วมประกอบธุรกิจให้บริการและจำหน่ายสินค้า มีสินค้าที่หลากหลายแบบครบวงจร ตั้งอยู่ในทำเลที่มีผู้อยู่อาศัยหนาแน่น โครงการมีทำเลที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง สะดวกต่อการเดินทาง เอาใจใส่รับผิดชอบลูกค้าด้วยการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ บริษัทมีคณะกรรมการที่มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะและประสบการณ์จากการทำงานหลายสาขา จุดอ่อน บริษัทเปิดโครงการที่พักอาศัยที่ให้เช่าใหม่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดการแข่งขันที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย ใช้เงินลงทุนจำนวนมากในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ใช้เงินกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์ สร้างเสร็จก่อนการขาย บริษัทต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนจำนวนมาก และมีความเสี่ยง ถ้าขายอาคารที่สร้างเสร็จไม่หมด ใช้เงินลงทุนจำนวนมาก โอกาส โครงการตั้งอยู่ในศูนย์กลางธุรกิจ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านสาธารณูปโภค และการสื่อสารคมนาคมอย่างครบครัน มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอสังหาริมทรัพย์จากทางภาครัฐ มาตรการทางภาษีของรัฐบาลช่วยกระตุ้นผู้บริโภคให้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เพราะสามารถนำค่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ ไปหักลดหย่อนภาษีที่สูงขึ้นได้ อุปสรรค ความไม่มั่นคงทางการเมือง สถานการณ์ทางการเมืองภายในที่ยืดเยื้อและรุนแรง ปัญหาเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวขึ้น มีส่วนทำให้กำลังซื้อในประเทศลดลง ปริมาณการเช่าพื้นที่และการขยายตัวชะลอลง การชะลอตัวด้านอุปสรรคส่งผลให้บริษัทไม่สามารถปรับขึ้นราคาขายบ้านและที่ดินได้ ดังนั้นหากมีการวิเคราะห์ สวอต อย่างละเอียด จะเป็นกระบวนการผู้เกี่ยวข้องที่มีส่วนร่วมทั้งหมดจะสามารถวางแผนทางการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นับเป็นส่วนสำคัญประการหนึ่งของการศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจำเป็นจะต้องหาจุดขายทางการตลาด การศึกษาความเป็นไปได้ทางการตลาดประกอบด้วยการสำรวจอุปทานในตลาด โดยมีขอบเขตการดำเนินงานที่แน่ชัด เพื่อให้สอดคล้องกับการนำประโยชน์ของการศึกษาไปใช้ประโยชน์ การสำรวจอุปทาน ประเด็นสำคัญในการศึกษาความเป็นไปได้ทางการตลาด คือการสำรวจคู่แข่ง ซึ่งได้แก่โครงการที่อยู่อาศัยในพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินว่า โครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มุ่งหวังจะลงทุนหรือพัฒนานั้น เหมาะสมที่จะดำเนินการโดยได้ผลตอบแทนที่ดี และไม่เป็นการสูญเสียหรือไม่ การศึกษาความเป็นไปได้ทางการตลาดนี้ จะทำให้สามารถประเมินได้ว่า สินค้าอสังหาริมทรัพย์ที่วางแผนพัฒนา หรือวางแผนเพื่อจะซื้อเพื่อลงทุนนั้น มีความเป็นไปได้ในการลงทุนมากน้อยเพียงใด ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียในการลงทุน โดยแนวทางที่สำคัญคือ การพิจารณาจากการพัฒนาของโครงการคู่แข่งในท้องตลาด การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายย่อมเป็นประเด็นสำคัญที่สุดในการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ ถ้าไม่มีกลุ่มเป้าหมาย หรือมีจำนวนไม่เพียงพอ จะไม่สามารถพัฒนาโครงการหรือลงทุนโครงการนั้นๆได้ ในการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ และต้องดำเนินงานก่อนการวางแผนอื่น กลุ่มเป้าหมายของโครงการอสังหาริมทรัพย์ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ สอง กลุ่มผู้เช่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ โดยทั่วไปนั้นในการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย จะไม่ได้พิจารณาต่อเนื่องไปถึงผู้ใช้บริการหลังการขายหรือให้เช่า รูปแบบของการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย ข้อที่หนึ่ง การสำรวจด้วยแบบสอบถาม เช่น การสำรวจแบบสอบถามความต้องการซื้อหรือเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องการวางแผนพัฒนา หรือการสอบถามผู้ที่เข้าเยี่ยมชมโครงการ โดยอาจใช้การสัมภาษณ์โดยตรง หรือการให้กลุ่มเป้าหมายกรอกแบบสอบถาม หรือใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อื่นก็ได้ ข้อ สอง การทำกลุ่มวิเคราะห์ ได้แก่ การเชิญกลุ่มเป้าหมายมาแสดงความคิดเห็น หรือให้สัมภาษณ์ในเชิงลึก เพื่อเข้าใจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เช่น การระดมสมองของกลุ่มแม่บ้าน การระดมสมองของกลุ่มพนักงานขาย เพื่อต้องการทราบพฤติกรรมเป็นต้น ข้อ สาม การทดสอบผลิตภัณฑ์ การทดสอบผลิตภัณฑ์กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อพิจารณาดูว่ากลุ่มเป้าหมายมีความสนใจในตัวผลิตภัณฑ์มากน้อยเพียงใด และผลิตภัณฑ์หรือองค์ประกอบที่จะสร้างขึ้นนั้น เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายเพียงใด รูปแบบการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายอาจมีความหลากหลาย แต่ประเด็นสำคัญคือการวิเคราะห์แนวคิดของกลุ่มเป้าหมาย และการนำแนวคิดเหล่านั้นไปใช้สำหรับการออกแบบผลิตภัณฑ์ ตลอดจนการทดสอบผลิตภัณฑ์ของโครงการอสังหาริมทรัพย์นั้นๆ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ จี ดี พี